อ่ะ <laughs> ไปฉีดโบท็อกมา แล้วก็ฉีด V-line เนี่ยฉีดให้หน้าเรียว แล้วเดี๋ยวอีก2 อาทิตย์ไปทำ HIFU ศูนย์การแพทย์ธนบุรี ศูนย์การแพทย์ธนบุรี <laughs> ให้ดู อันนี้มีโบท็อกซ์อย่างที่เป็นทาด้วยนะ ใครอยากได้ทักมาเลยนะ อันนี้แม่ฉีดอันนี้ทาโบท็อกซ์แบบเป็นทา อันนี้เจลแบบทาหน้า อันนี้ครีมแบบทาหน้า อันนี้ครีมกันแดด ครีมกันแดดก่อนแต่งหน้าหรือว่าก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกไปเล่นน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยไปโดนแดดเนี่ย ใครสนใจทักไลน์มาเลย ของดร.โจดร.โจดร.โจ ของหมอโจอ่ะอันนี้คอลลาเจน อันนี้โบท็อกแบบทา อันนี้ครีมแบบทาอันนี้กันแดด กันแดด แล้วก็ยังมีอันเนี้ยสำหรับ นวดหัว แล้วก็อันนี้ก็เป็น ดร.โจ เจลล้างหน้าเจลล้างหน้าเจลล้างหน้า ใครสนใจทักไลน์มาเลยเจลล้างหน้า อันนี้สำหรับปลูกคิ้วปลูกคิ้วคนที่อยากมีคิ้วเยอะๆอ่ะอันนี้ปลูกคิ้ว แล้วก็อันนี้สำหรับ คนที่หัวล้านอ่ะ ปลูกผมปลูกผมปลูกผมคนหัวล้าน เนี่ยสำหรับคนหัวล้านสำหรับคนหัวล้าน อันนี้เป็นแชมพูแชมพู ใครที่หัวล้าน มีแชมพู แชมพู อันนี้สำหรับคนที่แบบสเปรย์นี่เป็นสเปรย์บำรุงรากผมสเปรย์ สเปรย์ปลูกผมนี่สเปรย์ปลูกผมสเปรย์ใส่หัวเลยใส่หนังศีรษะ อันนี้แชมพู3แบบเนี่ย คนที่เป็นหัวล้าน ดร.โจใครอยากได้ทักไลน์มาเลย @lina.gang @lina.gang คนหัวล้าน ชุดคนหัวล้าน อันนี้สำหรับ อันหนึ่งทาคิ้ว หนวดเคราจรสำหรับคนที่ต้องการหรือว่าอันหนึงก็ทาหนังศีรษะเนี่ยให้ผมมันขึ้นสำหรับคนหัวล้านผมบาง ยากินหายไปอันหนึ่งหรือเปล่าไม่เห็นเอามี คุณผู้ชมเนี่ย โบท็อกอันนี้ใครสนใจ อันนี้ทาอันนี้ทา ใครสนใจโบท็อกสำหรับทา ดร.โจดร.โจ ศูนย์การแพทย์ธนบุรีหมอโจหมอโจอันนี้คอลลาเจน คอลลาเจนทาหน้าอันนี้ก็โบท็อกทาหน้านี่ฉีดมาให้มาเขียวช้ำเลย แล้วนี่ครีมบำรุงผิวหน้า แล้วนี้ครีมกันแดดใครอยากได้ทักไลน์มาเลย ใครอยากได้ทักไลน์มานะทักไลน์มา ทักไลน์มาเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบปลูกคิ้ว ปลูกคิ้วบำรุงคิ้ว อันนี้เป็นแบบเซรั่ม cleanser cleanser ล้างหน้าเจลล้างหน้า สเปรย์ปลูกผมกับสเปรย์บำรุงรากผมดร.โจ อันนี้เป็นแชมพู3อย่างสระผม แชมพู อันนี้เป็นแบบล้างมือ เคลียร์หลอกเคลียร์หลอก Hand soap สำหรับล้างมือเนี่ยสำหรับล้างมือ hand soap hand soap ใครสนใจ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์สำหรับที่เราจะฉีดช้อนล้างช้อนล้างอะไรพวกเนี้ยแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ ล้างมีดล้างอะไรฆ่าเชื้อโรคแอลกอฮอล์ เคลียร์เร็กเคลียร์เร็ก อันนี้เป็นสเปรย์ปรับกลิ่น กลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหยยูคาลิปตัสยูคาลิปตัสสเปรย์ปรับกลิ่น ฉีดในห้องอ่ะ ถ้าห้องไหนเหม็นแล้วก็ฉีดมันจะหอมเลยไปฉีดในห้องน้ำฉีดห้องนอนอะไรก็ได้ เคลียร์หลอกเคลียร์หลอก ศูนย์การแพทย์ ธนบุรี เนี่ยแม่ฉีดวีไลน์ เมโซแฟตฉีดโบท็อก เมื่อเช้ามีคนถามบอกฉีดโบท็อกเท่าไหร่ 4,500 ฉีดวีไลน์ก็ 4,500 เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์แม่ไปทำ meso fat เอ้ไม่ใช่ HIFU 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 นี่เดี๋ยวมันจะลด ขอเวลาสัก3 วันอ่ะ เหนียงจะลด นี่เห็นไหมเขียวช้ำเลยเพราะว่าแม่ฉีดโบท็อก ฉีดตรงนี้ นี่ ตรงนี้ เห็นไหมรอยเขียวช้ำเลยแต่อีก3 วันมันจะตึงไปหมดเลยแล้วก็ฉีดวีไลน์เหนียงตรงนี้ลดหมดเลย อันนี้เป็นอาหาร ลดโกโก้อาหารเสริม ลดความอ้วนเป็นลดโกโก้ กินอันเนี้ยแทนมื้ออาหารเลยก็จะกินอะไรไม่ลงเนี่ย กินแทนมื้ออาหาร ฉันไม่ใช่เขาบอกว่า เราไม่เหมือนกันบอกว่าคุณแม่คะโปรชาวันเกิดคุณแม่หมดโปรหรือยังคะหมดโปรแล้วมีแต่โปรถูกลอตเตอรี่ ซื้อ2แถม4ซื้อ2แถม4ซื้อ2แถม4เนี่ย ชามะนาว เป็นไฟเบอร์นะดีท็อกล้างลำไส้พุงยุบเลย กินลงไป6 ชั่วโมงถ่ายออกมาหมด ทำให้ฟันขาวด้วย ทำให้ปากไม่เหม็นด้วยล้างกระพุ้งแก้มเหงือกไม่อักเสบบำรุงผิวด้วย เนี่ยลดความอ้วนด้วย กิน1 เดือน10 ห่อ 1,500 10 ห่อ 100 ซองนะ น้ำหนักลง10 กิโลเลยไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้อง ตัดกระเพาะให้เล็กลงไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมัน มีชาไทยด้วยเนี่ย2 แบบราคาเท่ากันราคาเท่ากันราคาเท่ากัน ซื้อ2 แถม 4ส่งฟรีด้วยนะ ซื้อ2 แถม 4แล้วส่งฟรีด้วย อันนี้เป็นอาหารทดแทน กินอันนี้แล้วอิ่มไม่ต้องกินข้าวเลยนะ กินอันนี้ทานข้าวเลยน้ำหนักลงเลย อาหารทดแทน เป็นอาหารทดแทน เมื่อกี้มีคนถามบอกว่า เจลล้างหน้าเท่าไหร่ใช่ไหม เดี๋ยวทักไลน์มานะแอดลีน่าแบบแจ้งเจลล้างหน้า นี่นะมีราคาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่ เจลล้างหน้า นี่อันนี้อยู่นี่ เจลล้างหน้าเท่าไหร่วะ399 บาท ใครอยากได้อะไรก็ทักไลน์มาโอนเงินมาเลยอ่ะ แคปหน้าจอแคปหน้าจอแคปหน้าจอเลย เมื่อกี้มันมีตัวครีมกันแดดใช่ไหม ครีมกันแดด399 399คอลลาเจน499มันมีโบท็อกตัวหนึ่งเท่าไหร่วะโบท็อก อันหนึ่งเป็นโบท็อกซ์ นี่เนี่ยคนที่จะโบท็อกซ์นะ 4,500 meso fat V-line ก็คือแบบให้หน้าเรียวตรงคางเนี่ย 4,500 4,500 ใครจะฉีด ธนบุรีการแพทย์ ศูนย์การแพทย์ธนบุรีศูนย์การแพทย์ธนบุรี ศูนย์การแพทย์ธนบุรี อ่ะเผื่อ ใครจะซื้อจะได้ทักไลน์ไปอ่ะแคปหน้าจอแคปหน้าจอแคปหน้าจอ ซื้อเขาแล้วบอกด้วยว่าแม่ลีน่าจังแนะนำมานะ แคปเลยแคปเลย คนที่บอกว่าจะไปโบท็อกอ่ะ 4,500 แล้วก็วีไลน์ 4,500 เนี่ยอ่ะแคปหน้าจอแคปหน้าจอแคปหน้าจอ ส่วนใครที่จะซื้ออันเนี้ยแคปหน้าจอแคปหน้าจอแคปหน้าจอ ส่วนนี้แชมพูแชมพู เนี่ย แชมพู อันนี้สเปรย์บำรุงและเร่งการงอกของเส้นผมสำหรับคนที่หัวล้านอ่ะ อันนี้สำหรับคิ้ว อันนี้สำหรับคิ้ว สำหรับคิ้วเนี่ยคิ้วหนวดเครา คนที่ต้องการให้คิ้วดกอ่ะ สำหรับคิ้ว แคปหน้าจอแคปหน้าจอแคปหน้าจอ ตัวนี้จะเป็นที่เมื่อกี้อะที่แม่บอกว่าล้างช้อนอะไรได้เนี่ยตัวเนี้ยอะ ล้างช้อนอะไรก็ได้ อ่ะตัวนี้ก็เป็น ล้างมือล้างมืออันนี้ล้างมือ เคลียร์เหล็กเคลียร์เหล็กล้างมือ มันมีอีกอันหนึ่งนี่ อันหนึ่งเป็นแบบสเปรย์สเปรย์ตะไคร้อ่ะ อันนี้นี่สเปรย์ตะไคร้ สเปรย์เนี่ยสเปรย์น้ำมันหอมระเหยยูคาลิปตัส ฉีดไปที่ห้องอ่ะ ห้องน้ำห้องนอนห้องทำงาน บอกทำไมแม่ยังไม่ขึ้นนอนเพิ่งกลับจากฉีดโบท็อกเห็นหรือเปล่าเนี่ย ฉีดโบท็อกตรงเนี้ยเขาเรียกตีนกาตรงนี้หางกาแล้วก็ฉีด V-line meso fat V-line คือฉีดให้เหนียงตรงนี้หายไป อันนี้เพิ่งฉีด รอสัก3 วันนะเหนียงตรงนี้จะหายหมดเลย แล้วเดี๋ยวอีก2 อาทิตย์แม่ไปทำ HIFU ทำ HIFU ทำ HIFU คุณผู้ชม ศูนย์การแพทย์ธนบุรีศูนย์การแพทย์ธนบุรี นี่ อันนี้เอามานวดหัวนวดหัวเวลาเรา ทาสเปรย์ทาครีมแล้วเราก็นวดหัว มีหนังสือ คู่มือเปลี่ยนอาหารให้เป็นยาของศูนย์ธรรมชาติบำบัดเวลเนสแคร์ ก็ มึนๆนิดหนึ่งนะแม่มีอาการมึนๆนิดหนึ่ง มีอาการมึนๆหัวนิดหนึ่ง เขาบอกเจ็บไหมตอนฉีด นิดเดียวอ่ะเขาน้ำแข็งประคบเย็น น้ำแข็งประคบเย็นเนี่ยเป็นรอยช้ำ พอดีมันไปโดนเส้นเลือด เนี่ยเป็นรอยช้ำเขียว มีโปรนะซื้อ2แถม4ซื้อ2แถม4ส่งฟรีด้วยนะทักไลน์มาเลย ส่วนเครื่องสำอางที่เมื่อกี้แม่โชว์ใครอยากได้ก็ทักไลน์มา เจลล้างหน้า399 399 บาทครีม499คอลลาเจน500ก็แล้วกันคอลลาเจน500โอนเงินมาเลย005 110 8280ชื่อบัญชีลีนาจังจันจา โอนแล้วกรุณาส่งสลิป มาที่ Line @leena.gang Line @leena.gang Line มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหด ไม่ได้ฉีดยาชาเอาน้ำแข็งประคบเย็น น้ำแข็งประคบเย็นอย่างเดียวน้ำแข็งประคบเย็นอย่างเดียวไม่ได้ฉีดยาชา เมื่อกี้เครื่องสำอางใครอยากได้ก็ทักไลน์มาเลยนะ เดี๋ยวจะขายให้ราคาพิเศษ ทั้งแชมพูทั้งเจลล้างหน้าทั้งครีมกันแดด ทั้งโบท็อกซ์ ทั้งคอลลาเจนทั้งครีมทา ทั้ง ที่บุกคิ้วอ่ะ แต่แก้หัวล้านอ่ะทักมาเลยเดี๋ยวให้ราคาพิเศษ อันนี้ของหมอนะ ศูนย์การแพทย์ธนบุรีศูนย์การแพทย์ธนบุรีดร.โจ